คลิปนี้นะครับผมมารีวิววิธีการใช้งานตัว Turbo Timer นะครับ อันนี้เราติดตั้งบนรถ Toyota Hilux Vigo นะครับ ตัวนี้เป็น Vigo Champ นะครับ คลิปนี้เรามารีวิวการใช้งานนะครับ ดับแล้วเวลาเราใช้ timer แล้วเราอยากจะวิ่งต่อเราจะไงในคลิปเรามีอธิบายอยู่นะครับ ส่วนวิธีการติดตั้งคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราว่ากันนะ โอเคครับ เข้าไปรับชมคลิปกันได้เลยครับ
สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสนะ โคตรดำเลย ไม่เคยดูหน้าตัวเองก่อนจะถ่ายคลิปนะโอ้โหมัน สดจริงแท้ อ่ะเราจะมาติด Turbo Timer นะครับคือ timer ดับเครื่องอะแหละ คำสวยๆเขาเขียนว่าเขาใช้คำว่า Turbo Timer งานยี่ห้อ HKS นะครับเดี๋ยวเราจะไปติดบนรถ Toyota Vigo นะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำงานของเขานะครับว่าเป็นยังไงตอนนี้ timer เนี่ยเวลาเราติดแล้วเนี่ย มันต้องล็อก <laughs> ลิ้นพันมันต้องล็อกรถได้นะครับก็คือเวลา timer ทำงานกดล็อกรีโมทแล้วต้องล็อก แล้วก็เวลามันดับแล้วรถต้องไม่ปลดล็อกนะครับมันมีวิธีทำอยู่นะรถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ
ก่อนจะไปรับชมกันต่อนะครับขอขอบคุณอารยยนตการนะครับสาขาอุตรดิตถ์นะครับก่อนที่จะมาเป็นช่างนัดนะครับก็ผมได้ที่นี่แหละที่เข้าไป ฝึกเปิดฝีมือนะครับเข้าไปอยู่กับรถเยอะแยะนะครับรับสารภาพตรงๆเลยนะรู้จักรถกระบะตัวยกสูงกันที่นี่แหละเมื่อก่อนผมไม่รู้นะว่ารถกระบะมันมีตัวสูงตัวเตี้ยนะครับก็ฝากกันไว้นะครับหารถสวยๆนะใครอยู่แถวนี้นะครับอุตรดิตถ์หรือพิษณุโลกนะครับแวะเข้าไปดูกันได้นะครับที่พิษณุโลกเขาก็จะมีรถใหญ่เยอะนะเป็นรถ6ล้อ10ล้ออะไรเงี้ยนะครับอารยะยนตการ2สาขาครับอุตรดิตถ์พิษณุโลกครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวผมจะลองล็อกรถดูนะครับ เราจะยืนอยู่หน้ารถนะเดี๋ยวจะเปิดประตูเปิดกระจกให้ นี่นะสตาร์ทรถครับ เปิดแอร์หน่อยร้อน โอเคนะ ตัว timer อยู่นี่เดี๋ยวแกะนิดนึง จะได้เห็นด้วย เราวางไว้ตรงหน้าเรือนไมล์เลยจะได้เห็นพร้อมๆกันไปเลย โอเคนะเดี๋ยวผมจะปิดประตูแล้วออกมานอกรถนะ โอเค ทีนี้เราจะทำการล็อกรถนะครับ นี่ เห็นไหม ของกุญแจล็อกรถตัวล็อกทำงานนะครับเห็นไหม ผมปลดล็อกนะเนี่ยปลดล็อกก็ได้ล็อกรถก็ได้เพราะฉะนั้นเวลา timer ทำงานเนี่ยเราล็อกรถแล้วเราเดินออกได้เลยทีนี้อย่างที่ผมบอกในต้นคลิปนะครับว่าถ้า timer หยุดแล้วล็อกต้องไม่ดีดนะ โอเคจบใช้งานได้ครับเห็นไหมเนี่ยครับ timer หยุดทำงานแล้วล็อกก็ต้องไม่ดีดผมกดปลดล็อกนะ โอเคผมจะทำให้ดูอีกทีนะ สตาร์ทรถนะครับ นี่นะ รอแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งรีบดับสตาร์ทแล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง โอเคเอาผมดับกุญแจนะครับดับกุญแจคุณเครื่องจะไม่ดับนะ ดูรอบเครื่อง โอเคนะ ดู ล็อกฝั่งดูนะผมกดล็อกกุญแจนะครับ นี่เรียบร้อยรถล็อกแล้ว ตอนที่เราล็อกรถเนี่ยแอร์ดับด้วยนะเนี่ยแอร์ไม่มีลมคือถ้าบางคนต้องการจะให้ timer ทำงานแล้วจะแบบว่ามีหมามีอะไรอยู่ในรถเนี่ยอาจจะต้อง เปิดให้แอร์มันติดด้วยแต่วันนี้เรียบร้อยเดี๋ยวเราทำการเก็บงานก่อนครับ เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับบนรถ Toyota Vigo นะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูนะครับผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวลองก่อนนะกดซ้ายกดขวาจำได้กดซ้ายกดขวา งี้ ถ้ามันขึ้นอยู่30พี่ขึ้นมาดูเลยครับ พี่เจ้าของรถขึ้นมาดูเลยทีเดียว เราจะได้คุยกันไปเลยทีเดียว มันจะมีกดซ้ายกับกดขวาตอนนี้หน้าอยู่ 0.30 นี่ก็คือ เปิด timer ไว้ กดซ้ายทีหนึ่งปุ๊บมันดับถ้ามันดับแบบเนี้ยเวลาดับกุญแจแล้วมันจะดับเลย ดูนะผมสตาร์ทรถนะ นี่นะครับผมสตาร์ทรถนะ โอเคนะเอาผมดับกุญแจนะ เห็นไหมอันนี้คือ timer ปิดไม่ได้ทำงานon กุญแจใหม่ เห็นไหม timer ก็จะไฟก็จะไม่ติดเห็นไหมก็คือดับไม่ใช้มันถ้ากดอีกทีนึง อันนี้จะเป็นบอก โวลต์นะครับว่าไฟมีไฟเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะได้ทั้งเป็น timer ด้วยแล้วก็จะได้เป็นตัววัดโวลต์ด้วย เรากลับมาที่หน้านี้นี่ เรากดไปได้เรื่อยๆเห็นไหม ซ้ายขวาก็ได้มันก็จะวนอยู่เงี้ยแหละ เรากลับมาที่ timer เห็นไหมตรงนี้มันเขียนว่า TM1 ย่อมาจากคำว่า time 1นะครับมันจะมี time 1 time 2เราจะตั้งได้ทั้ง2อัน เห็นไหม time 2 1นาที time 1 30วิทีนี้เราอยากจะให้มันอยู่เท่าไหร่เราก็ตั้งได้นะครับโดยการกดนี้ กดเฉียงลงนะครับเห็นไหม put bottom to put enter นี่กดเฉียงเฉียงนะครับกดเฉียงเฉียง เห็นไหมไฟมันก็จะกระพริบ ขึ้นลงทีละ10วิ ส่วนมากผมจะตั้งให้ลูกค้าไว้30วิเนี่ยแหละ time 1ส่วน time 2เนี่ยเดี๋ยวผมลองกดขวาดูก่อนนะ ส่วน time 2เนี่ยอยู่ที่เราเลยพี่อยากจะได้กี่วิ5วิ10วิก็ได้ ผมตั้ง5นาทีหรือ10นาทีก็ได้มันตั้งไม่ใช่5นะจะตั้งได้ตั้งแต่1ตั้งแต่10วิจนถึง9นาทีมั้งถ้าจำไม่ผิด เนี่ย มากสุดรู้สึกจะ9นาทีมั้ง 10 นาทีนะครับ ก็คือตั้งได้ตั้งแต่ 10 วิถึง 10 นาที แล้วแต่เราจะตั้งกี่นาทีก็ได้ พี่ว่า time 2 time ยาวพี่จะตั้งไว้สักกี่นาทีดี
5
5โอเค เราก็ตั้งไว้ 5 เรา ดึงลงครับ Time 2 5 นาทีนะครับ time 1กดขวา time 1 30 วิ วิธีการเซตจำไม่ได้ว่ากดยังไง เพราะว่ากดเฉียงมันก็จะไม่ล็อกเดี๋ยวผมลองก่อนนะ เห็นไหมกดเฉียงมันก็ไม่ล็อก วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ดับกุญแจ timer ทำงาน โอเค เราปล่อยมันดับก่อน เดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะ มีคำถามว่า ถ้าเราสตาร์ทแล้ว timer ทำงานสตาร์ทกัน เนี่ย ถ้าเราดับกุญแจปุ๊บ แล้ว timer ทำงานนะ ทีเนี้ย เราไม่อยากให้รถมันดับอ่ะ เราต้องการจะวิ่งไปต่อเราจะทำยังไงนะครับ เราก็เอากุญแจเนี่ยใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะ แล้วก็บิดขึ้นมา2แก๊กนะครับ ไม่ต้องถึงสตาร์ทนะ เห็นไหมบิดมา2แก๊ก แล้วเดี๋ยวเราดูนะครับ เวลา timer มันหยุดทำงานแล้วมันจะเป็นยังไงนะ นี่8 7เห็นไหม timer หยุดทำงานปุ๊บรถเครื่องไม่ดับนะครับ แล้ว timer ก็กลับขึ้นมาทำงานใหม่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเราตั้ง timer ไว้แล้วเราเดินออกไปข้างนอกเสร็จแล้ว เรากลัวว่าเข้ามาแล้ว on กุญแจแล้วรถมันจะดับหรืออะไรนะ ถ้าเรา on กุญแจคาไว้ timer จะไม่ดับ timer มันจะ หยุดทำงานไปพอมันนับเวลาเสร็จแล้วมันก็หยุดทำงานไปแต่ตัวรถจะไม่ดับนะครับ ก็จะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะเช็คระบบอีกทีนะครับ ก่อนที่จะส่งรถลูกค้านะครับว่า timer เนี่ยใช้งานได้ปกติไหมอ่ะเดี๋ยวรบกวนพี่ปิดประตูให้ผมหน่อยครับ2 บานเลย โอเคนะ ปิดประตูแล้วนะครับ ผมดับกุญแจนะครับ ดูนะ ผมดับกุญแจนะ กุญแจออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมเครื่องยังทำงานอยู่นะครับ timer เริ่มนับถอยหลังแล้ว ตัวจอวิทยุดับแล้วแอร์ไม่ติดแล้วนะครับผมล็อกรถนะ เนี่ย ล็อกกุญแจตัวล็อกทำงานแล้วนะครับข้างนี้ก็ล็อกแล้ว เดี๋ยวเรารอให้ timer ดับนะครับ8 7 6 5 4 3 2 1ดับครับ โอเค ล็อกไม่ดีดนะครับ เครื่องยนต์ดับเรียบร้อย ประมาณนี้ครับ